สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ประจำปัก แรกนะคะ ของเดือนพฤษภาคมนี้มาดูกันเลยดีกว่านะ มา ขอไพ่พลังงานนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร Justice ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นไพ่ Justice ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความยุติธรรม นะคะ พลังงานของคุณทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยเหตุและผล ในเรื่องพลังงานความรักของคุณณตอนนี้ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณมองว่าทุกอย่างต้องเต็มไปด้วยเหตุและผลเท่านั้น ที่ผ่านมาแล้วก็ดีนะคะ ในเรื่องของความรัก หรือปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ดี ถ้าคุณไม่เคย อาจจะเคยไม่รักตัวเองมาก่อน ตอนนี้คุณเริ่มกลับมารักตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ ถ้าชาวส่องมาดูแล้วมังกรไปทำร้ายเขา พลังงานของคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณจะต้องยุติธรรมให้กับคนอีกคนนึง คุณจะต้องหาวิธีในการที่จะรักษาน้ำใจคนคนนั้นบ้าง หรือหาวิธียุติปัญหาต่างๆ ให้คนคนนั้น ได้หลุดพ้นจากความเจ็บช้ำ นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อว่าพวกคุณเจออะไรกันมาบ้าง ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ไพ่5ดาบเห็นไหม มันเกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ บางคนนะคะ คุณคบกันคุยกันอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน คนใกล้ตัวนะคะ คนแวดล้อม นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สักที บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วแต่ต้องทำงานร่วมกันอยู่ ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราถึงออกไปไม่ได้สักที จะไปหาคนใหม่ ก็ยังไม่มีใครที่ถูกใจ เขาเองยังอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ ความสัมพันธ์โดยทั่วไปที่คุณเจอคือคนคนนี้ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ แต่มันยังไม่มีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ ใช่ มันมีแต่ความสัมพันธ์ที่ บางครั้งก็สุข บางครั้งก็ทุกข์นะคะ คุณต้องหันกลับมารักตัวเองหลายครั้งเลยกับความสัมพันธ์นี้ คอยเหมือนกับว่าต้องคอยวิ่งตามเขาอยู่ตลอดเวลา สถานการณ์ที่พวกคุณเกิดขึ้นก็คือเหมือนไปจับได้ทีหลังว่าเป็น รักซ้อนมีใครอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือคุณไปรู้ทีหลังว่าความสัมพันธ์นี้คุณมีคู่แข่งเข้ามาแล้ว นะคะ คุณเลยรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับมัน แต่ถามว่ามันมีความสุขซ่อนอยู่ไหม มันมีอยู่นะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็น10ถ้วยอะค่ะ ก็คือว่า เขาเองก็มีส่วนที่ช่วยเหลืออะไรบางอย่างคุณทำให้คุณมีความสุขหรือว่าเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของคุณ ก็เลยทำให้คุณอยู่ ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ นะคะ แต่คนคนนี้ได้แสดงตัวตนอะไรบางอย่างที่เป็นสถานการณ์ออกมาชัดเจนว่าเขารักตัวเอง เนี่ย นะคะ เขารักตัวเอง เขาได้แสดงอะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่าเขารักตัวเอง คุณเลยหันกลับมาเป็นพลังงานของ justice ก็คือพลังงานของความยุติธรรม ก็คือฉันต้องให้ความยุติธรรมกับตัวฉันแล้วไหม นะคะ แต่ถ้าเป็นชาวสองคือคุณจะเริ่มให้ความยุติธรรมกับเขาแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากไปแล้ว ถ้าเกิดในกรณีของมังกรไปทำใครเขานะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรอะ อันนี้อีกนิดนึงในกรณีของบางคนที่เป็นคู่ครอง เป็นคู่รักกัน เป็น family กันนะคุณมีปัญหาระหองระแหงกันเรื่องมือที่3อยู่บ้าง คือเขามีคนเข้าหาเยอะในช่วงนี้ เราก็เลยรู้สึกหวาดระแวง นะคะ แต่มีคนเข้าหาเขาเยอะจริงๆ แล้วช่วงนี้เขาต้องการจะ จัดการงานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่าง สถานการณ์โดยทั่วไปที่คุณเจอคือคนคนนี้เขาต้องการที่จะ จัดการโปรเจกต์เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆ บางอย่าง สถานการณ์ที่พวกคุณเจอคือเขาอาจจะลุกขึ้นมารักตัวเอง ที่แบงค์บอกไปว่าที่เขารักขึ้นมาลุกขึ้นมารักตัวเอง แบบเห็นแก่ตัวให้คุณเห็นนะพูดง่ายๆ คือเขา เลือกงานหรือเลือกตัวเอง นะคะ อันนี้บางท่านบางคนนะคะ อันนี้ไม่เฉพาะเจาะจงแต่หมายถึงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่อ่ะเขารักตัวเองนะคะ โอ้โหเขาคิดไงกับคุณ The Death ใบแรก บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทำไมเขาคิดอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ The Devil ค่ะ บางท่านคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกร ใช่ บางครั้งเขาอยากจบกับคุณ เขารู้สึกว่าภาวะอารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลง นะคะ แล้วก็ คุณอ่านยาก หรือว่าเขาไม่รู้เลยว่าจริงๆ ตอนนี้คุณดีใจไหม หรือคุณเสียใจกันแน่ นะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันมีเรื่องของเซ็กส์ด้วยไหม หรือเรื่องของความผูกพันอะไรบางอย่าง ที่ยังทำให้เขารู้สึกติดใจอะไรในคุณอยู่ นะคะ นี่หมอก็ต้องเรียนตามตรง แต่ถามว่าความรู้สึกที่เขาชอบนิสัยคุณอะมีนะ มีนิสัยบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันคลิกกับคุณจังเลย ถ้าไม่ใช่เรื่องเซ็กก็ต้องเป็นเรื่องนิสัยดีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า คนคนนี้ยังอยากอยู่ต่อไป แต่ใจลึกเขาก็รู้สึกว่า พอคุณ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงขึ้นมาเนี่ย เขาก็อยากจบ นะคะ เขาก็อยากเงียบไปเลย นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไพ่ The World Ace of Swords The Sun ค่ะ ว้าว The Sun มานะ เดี๋ยวดูให้ สี่ไม้เท้า โอเค ชัดเจนมากเลย โอเคค่ะ ตอนแรกเห็น The World นึกว่าพออ่านไพ่ออกมาตอนแรกเอ๊ะอ่ะห่างกันไม่ใช่ เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ ไพ่ The World ออกมาใบแรกแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบออกมานะคะ พวกคุณมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง นะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้พวกคุณทั้งสองคนจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกัน มีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันไปทริปโดยบังเอิญร่วมกัน มันจะเป็นภาวะที่มีความสุขมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ แต่ว่าในช่วงท้ายๆช่วงที่จบทริปนี้แล้วที่จะกลับเนี่ย มันจะมีเหตุที่ทำให้พวกคุณ ผิดเคืองขุ่นเคืองกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของรักซ้อนอันนี้ในกรณีแรก เป็นเหตุการณ์ของรักซ้อนเลยทำให้มีเรื่องขุ่นเคืองกันทะเลาะกันนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ไปทริปยาว อาจจะแค่ไปทริปเล็กๆ มีเหตุการณ์ที่ทำพวกคุณจะต้องมาเจอกันโดยบังเอิญด้วยเหตุการณ์บางอย่าง หรืออาจจะมีการออกต่างจังหวัดด้วยกัน ในบางท่านบางคนถ้าใครทำงานร่วมกัน มีเกณฑ์ได้ออกต่างจังหวัดร่วมกัน หรือว่ามีการประชุมทีมทำงานอะไรร่วมกัน มีเหตุที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน แล้วมันจะเป็นโมเมนต์ที่ดี เป็นโมเมนต์ที่เป็นความสุขนะคะ เนี่ย เป็นไพ่ The Sun เนี่ย เห็นไหม ความรู้สึกต่างๆของพวกคุณจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนท้ายก่อนที่จะจบทริปนี้กับความเอางี้ ก่อนที่จะจบสถานการณ์ของความผูกพันตรงนี้ใกล้ชิดกันตรงนี้ พวกคุณจะมีเหตุที่ทำให้ต้องทะเลาะกัน อย่างที่บอกคุณไปเจอว่าคุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ จะต้องทะเลาะกันเรื่องคนอื่น มีปัญหากัน แต่ลักษณะทะเลาะไม่รุนแรง เป็นการลักษณะที่ว่าทะเลาะเหมือนแบบทำสงครามเย็นใส่กัน และความสัมพันธ์นี้ก็จะ เป็นปัญหา คาราคาซังอยู่ตรงนี้ แต่พวกคุณก็จะแยกห่างกันไป แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะ แต่ปัญหาตรงนี้จะไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ กับ การงานและกันของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ 10 เหรียญว้าว Two of Cup เพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณมีคู่ค้ามีหุ้นส่วน เอาเรื่องทำงานพนักงานประจำก่อนเนาะ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะคะ โดยง่ายดาย นะคะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้อง เจ้าหนุ่มเจ้านาย เขาจะให้ทางสว่างแก่คุณ ให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณจะมีดีลไม่ว่าคุณจะมี dealer มีหุ้นส่วนนะคะ กี่คนหรือใครก็ตาม เขาจะให้การต้อนรับกับคุณดีนะคะ แล้วก็ จะให้ความช่วยเหลือคุณดี หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ตอนนี้ต้องพยุงกิจการอยู่ เข้าใจมากช่วงโควิดไพ่เอาบอกว่าคุณจะมีคนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเสนอเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนช่วยพยุงกิจการของคุณเอาไว้นะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็น อันนี้นะอาจจะเป็นเข้ามาในรูปแบบของความรักอะ คือเขามีเสน่หาให้กับคุณอะเขาถึงเข้ามา ประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ แต่ว่าภาระที่คุณต้องรับแบบมันยังเยอะอยู่ไหมเยอะอยู่ งานที่คุณต้องรับภาระยังเยอะอยู่ไหมยังเยอะอยู่ อันนี้ต้องเรียนตามตรงเพราะ strength ออกมานะคะ ปัญหาเดิมปัญหาเก่าจะกลับมาให้คุณต้องแก้ไข นะคะ แต่ผ่านไปได้แหละ ทีนี้มาดูกันต่อกับการเงินค่ะ ระวังหนี้สินที่เราไม่ได้ก่อ แล้วเราต้องไปรับผิดชอบ อันนี้กรณีแรกก่อนเลย นะคะ เนี่ยต้องไปแบกรับภาระ แต่การเงินของคุณยังมีเงินอยู่ ยังมีเงินอยู่ แต่แค่ระวังหนี้สินต่างๆ ไปรับปากใครเขาเอาไว้ นะ แล้วก็มันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เราจะต้องแบบ ถ้าเราไม่เสียเงินก็ต้องเสียเครดิตนะคะ อันนี้ต้องระวัง โอเค อ่ะ มา หวยโชคลาภไม่มีเลยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วถ้าถามว่าจะหาเงินหรือช่องทางไหนได้บ้างไหม โชคแบบฟลุกๆยังจะมีอยู่หรือเปล่า ยังไม่มีเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ คำแนะนำของคนโสดหน่อยสิ ดูซิว่าคนโสดจะเป็นยังไง โอเคค่ะ คนโสดของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงนี้ จะมี คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เขาจะเข้ามาสร้างความประทับใจให้กับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากเพื่อน เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากกัลยาณมิตร จะช่วยเหลือกันได้ดี แต่ก็ต้องไปดูว่าคุณถูกใจหรือเปล่านะคะ แต่ลักษณะของคนที่จะเข้ามาก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ สถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง The Tower เห็นไหม เห็นไหมล่ะ The Tower กับ Judgment เดี๋ยวให้ดู อ่ะ สอดคล้องกันเลยนะ นี่ เห็นฟ้าผ่าเข้ามาไหมคะ เปี้ยงเลย แล้ว Judgment ก็ออกมา พวกคุณมีเหตุต้องทะเลาะกันอย่างรุนแรงจริงๆนะคะ มีเหตุที่จะต้องมีปัญหากันอ่ะ คุณต้องมีปัญหากันแบบกระทันหัน ต้องใช้คำนี้ แต่ไพ่ Judgment ก็ออกมาบอกว่า พวกคุณยังไม่มีเกณฑ์เลิกลา ดวงชะตายังไม่ขาดกัน ถ้าเขาหายไป เขาจบกับคุณไปแล้ว คนคนนี้จะกลับมานะคะ คำแนะนำมีอะไรได้บ้างหรอ ต้องลืมเรื่องเก่าไปให้หมดค่ะ เพราะว่าเรื่องปัญหาใหม่มันกำลังจะเข้ามา ถ้ายังไม่ลืมเรื่องเก่าคุณจะไม่สามารถจัดการกับปัญหาใหม่ได้เลย ถ้าคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนมีคู่นะคะ สามดาบมีปากเสียงกันบ่อยค่ะ พูดจาเชื่อเฉือน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อยากเอาชนะกันเลยในช่วงนี้ใช่ไหม รู้สึกอยากเอาชนะกันนะคะในช่วงนี้ คำแนะนำมีเรื่องรักสามเศร้ามาด้วยเหรอ อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะคำแนะนำแต่มังกรมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะตั้งครรภ์นะ และการตั้งครรภ์ของคุณนี้มันเป็นผลดีที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมานะคะ ส่วนคำแนะนำเหรอคะไพ่บอกว่าให้เราทำตัวให้ดูดีเข้าไว้ อย่างน้อยๆ ถ้าเราขี้หงุดหงิดแต่เราสวยเราหล่อเราเท่เราดู smart อ่ะ มันก็จะทำให้เขา ยังมองข้ามไปได้เนี่ยเห็นไหมไพ่ The Empress เนี่ยมาบอกว่าเอาว่าเราก็ต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะ คุณจะต้องบริหารเสน่ห์ให้กับตัวเองไว้มากๆ เพื่อเอาไปใช้กับแฟนของเรากับครอบครัวกับสามีกับภรรยาของเราถูกไหม นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะ แอดไลน์มานะคะ แล้วก็ข้างล่างจริงๆมีลิงก์ให้กดในกล่องข้อความกล่อง description box ด้านล่างนะจ๊ะ โอเคทุกคนโชคดีนะ สวัสดีค่ะ